Hva spiser du, kjære? ตำแตง แซ่บบ่
ตำแตง good.
แซ่บบ่
Ja, แซ่บ
แซ่บหลาย
อืม
แซ่บหลาย
อร่อยมากมาก
แซ่บหลาย
แซ่บหลายดอก
ผมว่าแซ่บหลายแซ่บหลายยังว่าอร่อยมากๆ กินหยังล่ะ ตำแครอทตำแตง ตำแตงใส่แครอท หืม เผ็ดบ่
อืม
กินแค่เผ็ด
อืม
พริกกี่เม็ด พริก ไหน ทุเรียนแก1 เม็ด 1 เม็ดกี่เม็ด พูดมาไง
หนึ่งพริก
หนึ่งพริก1 เม็ด พอหลังๆ บักนาวบักนาวกินน้ำ กินผักด้วยดีมาก หนวดหนวดนะโกนหน่อยหนวดนะ
Caveman.
อีเก๋เก๋แมน
Cave.
อ๋อ <laughs> เคฟแมน คือว่าเก๋แมนเนาะ
อืม
อีแก อีแกตัวซีเห็นแล้ว
อืม
อิ่มแล้วยังกะสิอิ่มยังกุ้งกินกุ้งบอกกุ้ง กุ้งกี่ตัวมุนมั่งแงกุ้งอีดอก9 ตัว นี่ แต่กุ้ง9 ตัวมื้อนี้
เจ็ด
ไหน9ว่า7 ตัวสั่นพวดน่ะกินไปแล้วหนึ่งเอียนนั่นว่าสปิสเอียนใช่เนาะ9 9 ตัว <laughs> ขี้โกงขี้โกง <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย